น้องฉันเนี่ยเขาเรียกรุ่นออกดอก
อ๋อ
อย่างฉันเนี่ยเขาเรียกรุ่นสุกกำลังกิน
อ๋อ
อย่างทเนศเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นจะหลุดขั้ว
โอ้โห โอ้โห
เผลอๆปีหน้าหล่นไปเน่าโคนต้นแล้ว อ่ะรับรองสักหน่อยครับ
จากพระเอกพีรภัทรน้องชินจังครับลูก
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม
ครับผมตั้งใจเต็มใจแล้วความ
องค์ขติยา ราชทายาท เป็นบุตร กษัตริย์สูงส่ง
เสียงดีติดพี่มัน
ประเสริฐเลิศล้ำดำรง มิเคยลืมลง ลุ่มร้อน ประชารักใคร มีคุณไม่คอง รอวันขึ้นคอง นคร
นครเนี่ยนครสวรรค์หรือนครศรีอยุธยา
ไม่
อย่า